พากย์โดย KJS hacker
เฮ้ยกี่โมงกี่ยามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอผมด้วยรอผมด้วยหยุดก่อนหยุดก่อนจะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้ว
โทษด้วยพ่อหนุ่ม
อะไรนะมีอะไร
ขอโทษด้วยพ่อหนุ่มตอนนี้ฉันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันมีระเบิดข้างหลังอ่ะถ้าฉันเบรกปั๊บมันจะระเบิดทันที
คนบนรถจะทำยังไง
ฉันหยุดมันก็ตายหมดนะดิ
ไม่นะทำไมฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วขึ้นอ่ะนายรู้สึกเหมือนกันไหม
นายก็ดูเท้านายสิ
โหตายแล้วไอ้ช่วยหยุดผมทีผมหยุดไม่ได้
นายจะบ้าเหรอตอนนี้นายวิ่งเร็วมากเลยอ่ะนายอาจจะวิ่งเร็วที่สุดในโลกก็ได้
แต่ผมไม่ต้องการมันหยุดผมทีหยุดผมที
อย่าพูดแบบนั้นสิพ่อหนุ่มมันอาจจะเป็นพรที่พระเจ้าให้แกมานายจนวิ่งให้มันมีประโยชน์เพื่อชาติและครอบครัวของนาย นายต้องสู้ต่อไปและเพื่อฉันด้วยกูไปละ รับสมัครนักวิ่งบำบัด ผมยัง
ไอ้
รีบไปหาพ่อมันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับนักวิ่งบำบัดที่เก่งที่สุดในโลก
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยสวัสดีไปละเด้อ
จักรยานมันก็ไม่เว้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่ แล้วก็เย่ แล้วก็เย่ หล่อเท่ ลุงออกไป
อุ้ยตู้สเปค
จ
จู
บ
แล้วก็นักกีฬาบำบัดก็ได้แต่งงานกันมีลูกด้วยกัน1คนและ2คนและ3คน เฮ้ยคุณใช่นักบำบัดที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ผมมีข้อเสนอให้คุณไปวิ่งกับรถ
โอเค จัดไป โอเค
เช่นี่เนี่ย และแล้วเขาก็พบอุปสรรคอย่างหนึ่ง ก็คือเขาไม่มีพลังการวิ่งแล้ว หรือเขาจะจบเพียงแค่นี้ เขาจะเป็นยังไงต่อ
เฮ้ยแท็กซี่มันต้องถอนอ่ะ
ในที่สุดเขาก็หมดตังไปกับสุราแล้วก็มาเป็น โจร
เฮ้ยมึงไล่กูไม่ทันหรอก
นี่ไม่ทันเป็นไงล่ะ
ไม่น่าเลย
คือฉัน มีแฟนใหม่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
สถานที่การวิ่งบำบัด ถึงเขาจะเศร้าเขาก็มีอย่างหนึ่งที่เขารัก คือการวิ่ง ถึงเขาจะเศร้าแค่ไหน การวิ่งคือความสุขของเขา เขาจะวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งจนจะหมดแรง วิ่งจนจะตาย หรือวิ่งจนวินาทีสุดท้ายของเขา เขาคือนักวิ่งบำบัดในตำนานนั่นเอง 50 ปีผ่านไป นักวิ่งบำบัดได้เสียชีวิตไปแล้ว ไม่นะพ่อหนุ่ม เฮ้ย กูลืม เอกชอน พากย์ภาษาไทยโดย KJS นะครับผม ใครอยากติดตามช่องหลักของเขาก็ใต้ลิงก์เลยนะผม ก็สามารถติดตามเพจผมได้นะผม ใต้ลิงก์เลย แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับ